สวัสดีครับ
เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ขออนุญาตสรุปรายงานผลการประชุมศรสประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ผู้อำนวยการศรสและรัฐและขออภัยค่ะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุม และท่านอธิอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษท่านธาริต เพ็งดิษฐ์และคณะกรรมการศรสจะเป็นผู้สรุปผลรายงานการประชุมให้ทุกท่านทราบ และพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญจะเป็นผู้แปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
สวัสดีครับ ศูนย์รักษาความสงบหรือศรส.มีผลการประชุมสมควรแจ้งพี่น้องประชาชนทราบดังนี้ครับ หนึ่ง ศรส.ได้รับรายงานจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลและตำรวจภูธรภาคถึงความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับแกนนำกปปส.และแนวร่วม กรณีร่วมกันกระทำผิดด้วยการขัดขวางการเลือกตั้งด้วยวิธีการต่างๆ ทั้งในกรุงเทพมหานครและในต่างจังหวัดโดยเฉพาะภาคใต้ซึ่งเป็นความผิดร้ายแรงต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เป็นการล่วงละเมิดสิทธิของประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งโดยตรง ขณะนี้มีจำนวนคดีประเภทขัดขวางการเลือกตั้งทั่วประเทศถึงจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก คดี และคดีประเภทเจ้าหน้าที่กกต.จงใจละทิ้งหน้าที่ไม่จัดการเลือกตั้งจำนวนถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง คดี รวมคดีทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบแปด คดี และศาลได้ออกหมายจับให้แล้วจำนวน สี่สิบสี่ คน สอง ตามนโยบายของศรส.ร่วมกับส่วนราชการต่างๆ ได้เห็นถึงความจำเป็นและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจากการปิดกรุงเทพมหานครของกปปส.โดยเฉพาะสถานที่ราชการ ดังนั้นเพื่อให้สถานที่ราชการสามารถกลับมาเปิดให้บริการประชาชนได้ตามเดิม ศรส.ร่วมกับส่วนราชการจึงได้ทำพิธีเปิดสถานที่ราชการต่างๆ ที่ถูกปิดให้เริ่มเปิดทำการได้ ขณะนี้สามารถเปิดบริการได้ถึง สี่สิบแปด แห่งแล้ว อย่างไรก็ตามแกนนำกปปส.บางกลุ่มยังพยายามส่งมวลชนไปรบกวนการเปิดสถานที่ทำการของส่วนราชการ เช่น เมื่อวานนี้ที่ด้านหน้าประตูกรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ถนนพหลโยธินบางเขน ซึ่งศรส.ได้จัดเจ้าหน้าที่เข้าผลักดัน และต้องใช้เวลาถึง สอง ชั่วโมง กลุ่มกปปส.จึงกลับไป ทั้งนี้ก็เพราะศรส.พยายามหลีกเลี่ยงการใช้กำลังปะทะที่รุนแรง แต่ก็มิได้นิ่งเฉย ศรส.ขอร้องกลุ่มกปปส.ให้เห็นแก่ประโยชน์ของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการปิดสถานที่ราชการเป็นสำคัญ โดยขอให้ยุติการรบกวนการเปิดสถานที่ราชการด้วย สาม ศรสขอแจ้งพี่น้องประชาชนว่าข้อมูลจากการตรวจสอบของหน่วยงานด้านการข่าวปรากฏมียอดผู้ชุมนุมของกปปส.สูงสุดเมื่อคืนวานนี้ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาที่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย คน ซึ่งได้ลดน้อยลงเป็นลำดับอย่างต่อเนื่องทุกวัน ศรสขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ได้ให้ความร่วมมืองดการเข้าร่วมชุมนุม การสนับสนุนด้านการเงินและการช่วยเหลือด้านต่างๆ ซึ่งจะทำให้การดำเนินการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ที่ไม่สงบขณะนี้ยุติได้ในที่สุด สี่ ศรสเห็นสมควรแต่งตั้งคณะทำงานประสานงานกับกกต.เพื่อให้การจัดการเลือกตั้งใหม่ในช่วงเดือนเมษายนนี้เป็นไปด้วยความสงบและเรียบร้อย โดยมีตำรวจทหารและข้าราชการกรมการปกครองร่วมเป็นคณะทำงาน และมีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทอารีอ่อนชิดเป็นหัวหน้าคณะทำงาน ห้า ผู้อำนวยการศรสโดยความเห็นชอบของที่ประชุมได้สั่งการและกำชับให้เจ้าหน้าที่ของศรสเร่งรัดการเข้าจับกุมแกนนำผู้กระทำความผิดกปปสทั้งที่ศาลได้อนุมัติออกหมายจับไว้และผู้กระทำผิดซึ่งหน้าโดยเฉพาะการ์ดที่ให้การคุ้มกันผู้ถูกออกหมายจับโดยให้พิจารณาดำเนินการตามความจำเป็นและเหมาะสมจึงประกาศมาเพื่อทราบทั่วกันครับ
Ladies and gentlemen, I would like to bring to your attention the roundup of today's C M P O meeting. Roadside Police today reported that a total of two hundred eighty-eight cases have been brought to the authority concerning the obstruction of both the advanced and general election, one hundred thirty-two of which involved the election officials who failed to perform the duty, while a hundred fifty-six cases involved all kinds of obstruction of the election. And the court so far issued the arrest warrants for forty-four persons for these charges. And following the C M P O initiative to restore the functioning of the government agencies affected by the protesters' blockade, and by far forty-eight government agencies have resumed their functioning to provide services for the public. The C M P O wishes to request to the P D R C protesters not to do any actions that obstruct the functioning of the government agencies as occurred yesterday at the Department of Natural Parks, Wildlife and Plant Conservation, and also at the Department of Forestry on Phahonyothin Road. And according to intelligence sources, the highest number of the protesters last night reached approximately five thousand one hundred persons during nine to ten P M, and the number of the protesters has continuously decreased. The C M P O wishes to appreciate general public, uh, for neither participating the political rally nor providing all kinds of support, including finance. And the next point I would like to inform to the public concerns the, uh, preparation of the new election date for voters who failed to cast their ballots during the advance and general election. The C M P O has set up a working group to coordinate with the Election Commission, uh, to ensure that the new election will be smoothly carried out.
And the, the team will be led by uh, Police Lieutenant General Ari Onsit, Assistant Commissioner General of Royal Thai Police, and will be teamed up by the personnel from the police, military, and also from the Department of Provincial Administration. And finally, the director of the C M P O has ordered the authority concerned to meticulously carry out the arrest warrants for those uh, core protest leaders, including those security guards who are on the wanted list. That wraps up today's C M P O meeting, and the press conference will resume again tomorrow by one P M Thank you.
ค่ะ ศรสจะมีการสรุปรายงานผลการประชุมประจำวันให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเป็นประจำทุกวันเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกานะคะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบการแถลงการแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ